แจ้งข่าวค่ะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของคนละครึ่งเฟสที่ 3 รับเงิน 3,000 บาทในครั้งนี้ ซึ่งจะมีการเริ่มใช้จ่ายจริงในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 สำหรับได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 แล้วจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่หรือไม่ หรือจะโดนตัดสิทธิ์ทำบัตรคนจนรอบใหม่ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่ได้สิทธิ์ในส่วนของคนละครึ่งเฟส 3 วันนี้มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องว่าแอดครับถ้าหากได้รับในส่วนของคนละครึ่งในเฟสที่ 3 แล้ว เราจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนได้หรือไม่หรือว่าทางรัฐบาลเขาจะตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติ วันนี้ Esan Zap ไปหาคำตอบมาแล้วค่ะคุณผู้ชมในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะ ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ เป็นอีกคนละโครงการกับคนละครึ่ง คนละครึ่งเฟส 3 นี่คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ให้สิทธิ์ในส่วนของทุกคนทุกกลุ่มทุกสิทธิ์เข้ามาชิงสิทธิ์ใน 31 ล้านสิทธิ์เพื่อรับเงินใช้จ่าย 3,000 บาทตลอดโครงการเริ่มใช้จ่ายจริงในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ แต่ในส่วนของบัตรคนจนสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย สามารถลงทะเบียนเข้ารับสิทธิ์ได้ทุกคน แต่ทางกระทรวงการคลังจะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขพิจารณาเป็นรายครัวเรือน เป็นรายได้แบบครัวเรือนเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม ส่วนเงื่อนไขในการเปิดลงทะเบียนวันนี้สันแทบไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการเตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2564 มาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมที่ทางกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลังจากที่โครงการเราชนะคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนแล้วก็สิ้นสุดโครงการในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้สิ้นสุดโครงการนะคะ ถึงจะสามารถดำเนินการลงทะเบียนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทางกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมไว้ชัดเจนนะคะว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดหากมีโครงการที่ทางรัฐบาลจัดดำเนินการมาตรการต่างๆเสร็จสิ้นลงค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาย้อนรอยในส่วนของสรุปข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2562 มีการประกาศลงทะเบียนแต่ก็เลื่อนมาเมษา 2564 ก็เลื่อนลงทะเบียนอีกมาตุลาคมหลายๆคนรอคอยก็เลื่อนลงทะเบียนอีกนะคะ มาในส่วนของวันที่ 2 มกราคม 2564 กระทรวงการคลังก็ออกมาแจ้งนะคะว่ามีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังเลื่อนอีกเพราะว่าติดโควิด -19 รอบที่ 2 ค่ะ ล่าสุดนะคะ มาเดือนวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะโฆษกกระทรวงการคลังก็ชี้แจงบอกว่าพร้อมลงทะเบียนในเดือนมีนา แล้วก็ในเดือนเมษาก็เปิดให้ลงทะเบียน แต่ตอนนี้นะยังไม่สรุปชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าจะลงทะเบียนหรือไม่เพราะว่าติดโควิด -19 รอบที่ 3 ก็ต้องรอกันต่อไปค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะคะ คาดว่าจากเดิมพิจารณาเป็นเกณฑ์เดิมก็จะนำมาเป็นพิจารณาเป็นเกณฑ์ใหม่เป็นรายครัวเรือนทั้งหมด แล้วก็ให้เปิดเผยข้อมูลค่ะในส่วนของรายได้ครัวเรือนด้วย ส่วนเกณฑ์ขั้นต่ำของครัวเรือนนั้นก็รอสรุปเร็วๆนี้จากทางกระทรวงการคลังนะคะคุณผู้ชมในส่วนของกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเพิ่มเติมก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี กลุ่มผู้มีรายได้น้อยตั้งแต่ 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีค่ะ ในส่วนของเกณฑ์นะคะ คุณผู้ชมในการพิจารณารอบใหม่ก็คือ รายเก่ารายใหม่ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลด้วยนะคะ ส่วนสิทธิที่คงไว้ก็คือมีค่าน้ำค่าไฟนะคะ 230 บาท 100 บาท ถ้าใครยังไม่สมัครรีบเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มวงเงินผู้พิการ 200 บาท รูดซื้อสินค้า 200ถึง300 บาท ส่วนลดค่าโดยสาร 500 บาท แล้วก็ค่าการหุงต้ม 45 บาทยังคงเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของนำสิทธิต่างๆ ก็จะนำมาพิจารณาในเรื่องของ การครอบครองรถบ้านมีพิจารณาด้วยในเรื่องนี้นำข้อมูลของเครดิตบูโรมาพิจารณาด้วย ส่วนข้าราชการลูกจ้างรัฐวิสาหกิจหมดสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม นี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารในการเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ตอนนี้ความคืบหน้ายังไม่ชัดเจนรอติดตามนะคะ เดี๋ยว Esan Zap จะนำเรียนให้ทราบอย่างทั่วถึงค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ